หนามแบบนี้นะครับ เป็นหนามของงิ้วป่านะครับ จะมาทำทุ่นกัน เอาหนามแบบนี้มานะครับ ตัดส่วนเป็นหนามออกทำตรงนี้ให้เนียนเรียบแบบนี้นะครับ นี่คือชิ้นที่ ขัดหัวท้ายมาเรียบร้อยนะครับ เพื่อจะเอามาต่อกันนะครับมาต่อแบบเนี้ย ต่อเรียงๆกันเรียงๆกันจะเอายาวแค่ไหนก็ว่ากันไปนะครับ เนี่ยเรียงๆกันแบบนี้ นะครับ ดูใกล้ๆนิดนึง แบบนี้นะครับ ทำเป็นชิ้นเล็กๆไว้นะครับ แบบนี้จะได้ง่ายไม่ต้องมาไม่ต้องมา ขัดแต่งทีละอันจากหนามนะครับ ก็ใช้เวลาพอสมควรนะครับ แบบนี้ โอ้เสียงดังมาก ใช้เวลาพอสมควรนะครับ กว่าจะได้เป็นชิ้นอย่างนี้เราก็จะมาแปะกัน แบบนี้นะครับ เนี่ยแปะกันแบบนี้เลย จะเอายาวแค่ไหนก็ตามใจชอบนะครับ นี่นะครับ ส่วนมากผมจะทำยาวอยู่ที่ประมาณเก้าเซนขึ้นไปถึงสิบเซนครึ่งนะครับทำแบบสลิม โอเคนะครับทำแบบนี้เตรียมไว้แล้วก็มา ต่อไม้เข้าด้วยกันครับ ทีนี้ เรามาดูดอกสว่านกัน ดอกสว่านแบบนี้นะครับ ที่ผมใช้ก็จะมีสองขนาด ก็จะมีตัวนี้ เป็นขนาด หนึ่งจุดสอง มิลนะครับ และตัวนี้ หนึ่งจุดศูนย์ มิล ตัวนี้ขึ้นอยู่กับว่า แกนทุ่นของเรา มีขนาดเท่าไหร่ ถ้าแกนทุ่นของเรามีขนาดหนึ่งมิลก็แนะนำให้ใช้เป็นหนึ่งมิลพอดีเป๊ะนะครับ เดี๋ยวผมจะบอกว่าเหตุผลทำไมถึงต้องใช้ หนึ่งมิลพอดีเป๊ะ ผมมีขายนะครับดอกสว่าน ดอกละเจ็ดสิบบาท ความยาวของดอกสว่านสิบสองเซนนะครับความยาวรวมทั้งหมดสิบสองเซน นี่ครับวัสดุอุปกรณ์ อ่ะต่อไป กาว ยี่ห้อนี้นะครับ ขวดนี้ ทำมาแล้วประมาณสี่สิบ กว่าดอกนะครับยังเหลือเยอะขนาดนี้ ผมก็มีขายนะครับ ซื้อมาเยอะ แบ่งขายได้นะครับ แล้วก็สว่าน ไฟฟ้า ไร้สาย จะได้ง่าย เดี๋ยวจะมาสอนขั้นตอนว่าเริ่มต้นยังไงนะครับถึงจะ ได้หนึ่งอันโอเค นี่ครับวิธีการทำของเราก็คือติดทีละชิ้นนะครับ แล้วก็ เจาะ ให้ทะลุก่อนนะครับ แบบนี้ ให้ทะลุตรงมาแบบนี้นะครับ เนี่ยเดี๋ยวนะ ไม่ค่อยสว่างอะไร เนี่ยนะครับ แบบนี้นะครับ เจาะอ่ะโอเคเสร็จสับปุ๊บเนี่ย เราก็ติดทีละชิ้นนะครับ หรือถ้าใคร ฝีมือดีแม่นๆนะครับติดยาวทีเดียวแล้วก็แทงเลยก็ได้ แต่ผมเคยลองละ <laughs> มันไม่ตรงนะครับ เอาใจเย็นๆเอาทีละชิ้นกันแล้วกันนะครับ อ่าโอเคทากาวเข้าไปนะครับแล้วก็แปะกะให้มันตรงๆกับรูมันนิดนึงนะครับ เนี่ยเสร็จแล้วก็แปะกันไปอย่างนี้นะครับ นี่นะครับ แปะกันไปเรื่อยๆจะเอายาวแค่ไหน ก็แล้วแต่ชอบนะครับส่วนผมเนี่ย ตัวที่ผมใช้เองผมทำยาวสิบสองเซนเลยนะครับ แต่ทำขายแบบนั้นคงไม่ไหวนะครับเพราะว่ายาวเกินทำยากมากๆเนี่ยนะครับ เสร็จแล้วก็เจาะ อ่าเจาะรูเดิมปื๊ด อ่าโอเคเจาะปื๊บเสร็จนะครับเนี่ยตรงเป๊ะเลยออกตรงกลางเสร็จก็ อันต่อไปนะครับเลือกชิ้นที่มัน สวยๆหน่อยจะได้ลายสวยนะครับอันต่อไปแล้วก็มาเล็งๆดูว่าอันนี้โอเคหรือยังโอเคเสร็จก็ ทากาวครับยี่ห้อเดิมนะครับอันนี้ขอบคุณนะโนดนะครับ Facebook ชื่อโนดครับนะครับแกแนะนำกาวชนิดนี้มาขอบคุณมากๆเลยนะครับใช้งานดีมาก ผมซื้อกาวยี่ห้ออื่นราคาเดียวกันนะครับทำได้ไม่ถึงสามดอกนะหมด อ่าก็เล็งให้ดีๆแล้วก็ติดเข้าไปนะครับ ปึ๊บอย่างนี้ โอเคนะครับ คือขั้นตอนนี้คร่าวๆประมาณนี้นะผมจะไม่ถ่ายจนว่าทำเสร็จเป็นทั้งดอกนะครับเพราะว่า มันก็คงนานกว่าจะเสร็จอันนึงนะครับ เนี่ยครับเสร็จแล้ว เนี่ยก็จะได้ ชิ้นถ้าเกิด ความยาวสิบเซนกว่าๆเนี่ยก็น่าจะใช้ หนามเนี่ยประมาณสัก เกือบยี่สิบหนามได้นะครับ โอเคนะครับเดี๋ยว เราจะข้ามขั้นตอนไปที่ผมต่อเสร็จเลยเดี๋ยวผมนั่งต่อก่อนแป๊บหนึ่งนะครับ ผมต่อเสร็จแล้วก็จะมาบอกวิธีการว่าทำยังไง นะครับทุ่นที่ผมทำจะเป็นหางตันทุกดอกนะครับ เรียบร้อยนะครับหลังจากที่เราต่อไม้ จากชิ้นเล็กๆนะครับเรียงกันไปเรื่อยๆได้ความยาวที่เราต้องการก็เป็นอันเสร็จพิธีนะครับอันนี้ยาวสิบเซนนะครับ ไม้นี้ต้องขอบคุณน้องประสิทธิ์วงวงอะไรนะครับวงศรีนะครับที่พามุดป่าเข้าไปหานะครับแล้วก็น้องก๊อตนะครับที่เก็บมาฝาก <laughs> โอเคนะครับได้แบบนี้เสร็จสับเรียบร้อยนะครับ ก็ใช้แกนเหล็กนะครับ แทงเข้าไป แกนเหล็กนี้ก็ประมาณขนาดหนึ่ง หนึ่งมิลนะครับ แทงเข้าไปนะครับ แทงเข้าไปเลย โอเคครับทะลุแล้วเรียบร้อยนะครับ ถามว่าทำไมต้องใช้แกนเหล็กแทงนะครับเราต้อง ปั่น ตัวหนามเนี่ย นะครับ อันดับแรกนะครับเอาเอามีดเหลาก่อนนะครับ เอามีดนี่เหลาอย่างนี้นะครับ เนี่ยเหลาให้มันให้มันได้รูปทรงก่อนให้มัน กลมๆนิดนึงไม่ตะกุกตะกักแบบนี้นะครับเดี๋ยวผมจะไปเหลาอีกทีนึงมานั่งเหลาอยู่นี่อาจจะนานนะครับ ใช้แกนเหล็กอย่างนี้นะครับ ไปเข้าเครื่องปั่น ปั่นขึ้นรูปก่อนนะครับให้ได้รูปทรงที่ใกล้เคียงก่อน ไม่ใช่ปั่นให้เสร็จนะครับ ปั่นให้มันได้รูปทรงที่ใกล้เคียงก่อนแล้วค่อยเอาแกนทุ่นใส่เข้าไปนะครับ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูอีกทีหนึ่งโอเคนะครับ ครับตอนนี้ก็ เดี๋ยวซูมเข้าไปอีกนิดนึงนะครับ ผมก็ได้ทำการขัดไปสักพักหนึ่งนะครับให้มันได้รูปทรงขนาดนี้นะครับ เนี่ยนะครับ คือขั้นตอนตั้งแต่ที่เป็น ชิ้นไม้เกี่ยวต่อกันเล็กๆนะครับ ก็ขัดให้มันขึ้นทรงอย่างนี้นะครับ ใส่แกนเหล็กนะครับขั้นตอนนี้ อย่าเพิ่งเอาไปใส่ แกนทุ่นนะครับเพราะว่า ถ้าเรามือหนักไปเนี่ย แกนทุ่นเนี่ยมีสิทธิ์ขาดได้เลยนะครับ นะครับก็ให้มันได้รูปทรงพอประมาณนี้ก่อนนะครับ นี่นะครับ ถามว่าทำไมผมไม่ถ่ายตั้งแต่โอ้มันใช้เวลานานนะครับกว่าจะขัดลงมาได้ขนาดนี้ นะครับ โอเค ดูนะครับ นี่ครับยังอยู่ในแท่ง แกนเหล็กอยู่นะครับ ก็จะได้ออกมาหน้าตาประมาณนี้นะครับ ทีนี้เราก็เอาไปใส่ แกนทุ่นนะครับ โอเค โอเคนะครับทีนี้เสร็จสับเรียบร้อยแล้ว ก็ใส่แกนทุ่นเข้าไป เมื่อใส่แกนทุ่นเข้าไปแล้วเราก็จะปั่นอีกแค่นิดหน่อยนะครับ เพื่อให้มัน เข้ารูปเข้าร่างกันอ่าทีนี้ เหตุผลที่ผมบอกว่าต้องใช้ ดอกสว่านหนึ่งมิลหรือว่าเหล็กหนึ่งมิลเห็นไหมครับ ยิ่งรูที่เราเจาะเนี่ย ชิดกับแกนทุ่นเท่าไหร่นะครับ เวลาเราปั่นตรงนี้เราจะเข้า เขาเรียกว่าอะไรนะ เราจะปั่นได้บางมากๆนะครับให้มันก็จะได้ พื้นที่ที่ชิดกันกับแกนทุ่นเลยนะครับ เห็นไหมครับรูปมัน นี่นะครับ นี่นะครับ พอดีเป๊ะเลย ทีนี้ ข้อดีของกาวตัวที่ผมใช้นะครับ บางครั้งเนี่ย รูเนี่ยมันอาจจะไม่ได้ชิดแน่นขนาดนั้นนะครับมันอาจจะโยกได้นิดหน่อยแบบนี้นะครับเนี่ยโยกได้นิดๆอย่างเงี้ย กาวเนี้ย มวลสารมันเหมือนน้ำเลยนะครับมันจะซึมเข้าไปข้างในเลย นะครับเวลาเราหยอดเวลาเราหยอดกาวเนี่ยเราก็กะว่าให้มันพอดี จะเอาหางยาวเท่าไหร่อะไรเราก็ มาเล็งดูอีกทีหนึ่งนะครับ เนี่ยนะครับ แล้วเราก็หยอดกาวให้มันเข้าไปในรูตรงนี้เต็มเลย โอเคนะครับทีนี้พอเราได้ ขนาดแล้วว่าเราจะเอาหางอะไรเท่าไหร่นะครับ เราก็หยอดกาวครับ
ครับ มาที่เขาว่าครับ
นี่นะครับหยอดกาวเข้าไปเลยครับ
ว่า
ให้เต็มตรงรูเลยครับ
ทุ่มทุ่มเราก็กิน
ให้เต็มตรงรูเลย ด้านนี้ก็เหมือนกันนะครับ
ไปไหนไปด่าเรา
ด้านนี้ ด้านนี้ก็หยอดเข้าไปเลยครับ
โอ้ว่ามา ตัวใหญ่ ลูกแกหาลูก
โอเคครับก็ หยอดเข้าไปให้มัน คือ คือกาวเนี่ยมันจะไหลเข้าไปในรูเองเลยนะครับ
ดูไว้น้องกี้ เราเยอะ
นี่ครับ ให้มันเต็มในรูเลยครับ ไหลลงมาในตัวทุ่นไม่เป็นไรครับ
ได้มือไป
โอเค จอดเข้าไปให้มันเต็มเลยครับ
พ่อได้มือไป
โอ้ติดมือนี่นะครับ
โอ้คือมันไม่นั่งต่อกัน
หยอดเข้าไปให้มันเต็มตรงรูเลย
โอ้แล้วผู้
เวลาเราปั่นตรงนี้หัวท้ายมัน มันจะได้ไม่แตกนะครับ
แกได้มือไหมเนาะ
นี่นะครับแบบนี้เลย โอเคครับเดี๋ยวเราจะมาปั่นดู
ไปใช้เสาร์อาทิตย์
รับมาดูวิธีขั้นตอนการปั่นนะครับอาจจะมีเสียงลมนิดนึงนะครับเพราะว่าต้องเอาพัดลมเป่าไม่งั้นเสียงฟุ้งเลย ใช้กระดาษทราย แบบนี้นะครับ ประกบอย่างนี้นะครับ อย่าแตะ แบบนี้อย่างเดียวนะครับหรือว่าแตะอย่างเงี้ยเพราะว่าก้านทุ่นของคุณตรงเนี้ย มันจะไปเสียดสีกับไอ้ลูกหมุนอยู่ข้างในนะครับไอ้ลูกปืนอย่างเงี้ยจะขาดนะครับสำหรับน้าๆที่ถามผมมานะอย่าทำอย่างนี้นะครับ เห็นไหมครับมันจะมีแรงกดขึ้นตรงเนี้ยประคองสองด้านอย่างนี้นะครับประคองสองด้านอย่างนี้นะ โอเคเดี๋ยวผมจะปั่นตัวนี้อาจจะใช้เวลานิดนึงนะครับ ตัวนี้นะครับ ตรงนี้เลยปั่น ปั่นตามความรู้สึกเรานะครับ อันนี้คือสไตล์ผมนะ ผมจะกะเอาว่ามัน น่าจะพอดีหรือยังไม่มีบล็อกไม่มีอะไรนะครับ ปั่นตามความรู้สึกเรา ถ้าเอาแบบง่ายๆก็เอาที่เราชอบอะครับ เอาที่เราชอบว่าเออแบบนี้มันโอเคไหมก็พอละ ไม่ต้องอะไรมากดูให้มัน สวยงามแค่นั้นเอง เสียงรถดังมากนะครับเพราะว่าวันนี้เราปั่นอยู่ข้างนอกนะครับ อ่าโอเค ก็เกลี่ยหัวท้ายให้มันสวยๆนะครับเรียวๆยาวๆ ตัวนี้ผมจะปั่นให้ดูไปด้วยเลยนะครับเพราะว่าขั้นตอนอื่นเนี่ย มันยังพอข้ามไปได้นะแต่ขั้นตอนนี้ก็อยากให้ดูนะครับว่า กว่าจะได้ทุ่นมาดอกหนึ่งเป็นยังไงนะครับ อ่าเก็บเนี่ยครับเดี๋ยวจะดูให้ช้าๆลงหน่อยนิดนึงนะครับตรงเนี้ย ตอนนี้คือตรงท้ายนะครับเริ่มเรียวแล้วนะครับ ตรงหัวมันนี่ก็ อ่ะเริ่มแล้วทีนี้เราจะเริ่มเอาตรงหัวลงนะครับ อ่าเก็บเข้านิดนึงนะครับอ่าเนี้ย อ่ะเห็นไหมครับอ่ะเดี๋ยว เนี่ยเห็นไหมหัวลงแล้วเห็นไหมครับอาจจะไม่ชัดเท่าไหร่นะครับมืด เนี่ยครับหัวก็เรียวลงแล้วตรงตูดก็เรียวลงแล้วนะครับ แต่ตอนนี้กระดาษทรายเนี่ยยังเป็นเบอร์ที่มันหยาบๆอยู่นะครับ เนื้อของตัวทุ่นเนี่ยก็ยังจะไม่ละเอียดเท่าไหร่นะครับ ให้มันได้รูปทรงที่เราต้องการก่อน โอเคผมสมมุติว่าผมพอละไม่ใช่สมมุตินะครับผมพอละแค่นี้นะครับ เนี่ยนะครับ พอละนิ่งละเห็นไหมครับตัวทุ่นนิ่งเลยนะครับ ผมพอละผมก็จะเก็บ ด้วยกระดาษทรายที่ละเอียดขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับ เอาเบอร์ที่ละเอียดขึ้นมาอีกนิดนึงทีนี้ ขั้นตอนนี้ต้องใช้มือประคองช่วยนะครับเพื่อจะเก็บตรง เก็บตรงนี้นะครับเนี่ยเอามือแตะไว้ข้างหนึ่งแล้วก็นี่ครับ เบอร์ละเอียดนิดนึงนะครับ ให้มันปั่นเข้าไปให้มันติดกับแกนเลยเสร็จแล้วนะครับตรงนั้น แล้วก็เกลี่ยให้มันทั่วๆนะครับจับตัวทุ่นไว้นะครับ ไม่งั้นหักนะตรงนี้ หักคือต้องทิ้งนะครับ อ่าตรงหัวมันก็เหมือนกันนะครับเอานิ้วแตะนิดนึงแล้วเก็บตรงหัวนะครับ นะนะท่านอื่นอาจจะมีเทคนิคที่ดีกว่านี้นะครับแนะนำมาได้นะครับแต่นี่คือ ทุ่นของผมทุกดอกผมทำแบบนี้นะครับ อ่าปึ๊บ อ่า เสร็จ นี่นะครับ ทีเนี้ยเมื่อกี้ยังไม่ละเอียดเท่าไหร่นะครับยังมีอีกเบอร์หนึ่ง ที่ละเอียดมากๆนะครับ ละเอียดที่สุดว่างั้นถึงเอามาเก็บช่วงท้ายนะครับ อ่ะ เอาตัวเบอร์ละเอียดมานะครับ อ่ะเก็บไอ้ตัวนี้ก็เก็บธรรมดานะครับไม่ต้องไปขัดอะไรมาก เอามาเก็บให้เนื้อทุ่นเราเนียนนะครับตรงเนี้ย อ่ะไปตามเสร็จพิธีนะครับนี่ไงเสร็จแล้ว ทุ่นผมนะครับ ทุ่นสไตล์ผมเสร็จแล้วนี่ครับ ยังไงครับ อาจจะไม่ได้ slope ที่ถูกต้องนะครับหรือว่า อาจจะไม่ได้ขนาดที่ดีมากเท่าไหร่ แต่นี่คือปั่นจากความรู้สึกเลยนะครับเนี่ยเรียบร้อยละ เดี๋ยวผมถอดออกมาให้ดูนะครับ เดี๋ยวมาดูใกล้ๆดูสิทุ่นผม ยาวรวมสี่สิบเซนนะครับ ยาวรวมสี่สิบเซน เดี๋ยวผมจะหมุนกล้องอีกด้านหนึ่งดีกว่า ปึ๊บโอเค นี่นะครับ ยาวรวมสี่สิบเซน ตัวทุ่นประมาณสิบเซนนะครับดูนะครับ ดูใกล้ๆนะครับเห็นไหมครับ หัวท้ายแนบกับแกนทุ่นเลยนะครับ เสร็จสับแล้ว ผมทำแบบนี้ทุกดอกนะครับทุ่นของผม อาจจะช้านิดนึง โอเค เดี๋ยวเราก็ไปเขียนหางนะครับเขียนสีของหางทุ่นนะครับตอนนี้ไม่มีอะไรเลย เนี่ยไม่มีอะไรเลยเพียวๆเลย นะครับก็เสร็จแล้วนะครับสำหรับนานาท่านไหนที่ปั่นไปแล้วเนี่ย แล้วแกนทุ่นมันมันขาดอะไรอย่างเงี้ยก็ลองใช้เทคนิคของผมดูนะครับ เดี๋ยวก็ไปลงสีหางแล้วก็ เคลือบตัวทุ่นก็เป็นอันเสร็จพิธีนะครับผม